เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคม ชุมชนแผ่นดินทอง เขตหนองจอก พร้อมมอบถุงยังชีพและสิ่งของต่างๆ แก่ครอบครัวเปราะบางจำนวน ห้าสิบ ราย โดยมีนายดุลมนชัยวิวัฒน์บวรวงศ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการแห่งชาติ นางสาววนิดาสุทธิช่วย ผู้ช่วยผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการการแห่งชาติ นายศรีศักดิ์แสงสุข ประธานชุมชนแผ่นดินทอง พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อพม และประชาชนในพื้นที่เขตหนองจอกเข้าร่วมงาน ณ ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก
ครับวันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยการแข่งชาตินะครับเราก็ได้มาเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับชุมชนแผ่นดินทองนะครับเขตหนองจอกนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับที่รวมนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับ ทั้งแปดหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่จะมาบูรณาการความร่วมมือนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติรายได้นะครับมิติการศึกษามิติสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเป็นอยู่นะครับเราก็จะเข้ามาช่วยเสริมนะครับเพื่อให้การทำงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับที่ชุมชนแผ่นดินทองเขตหนองจอกสามารถเป็นต้นแบบนะครับให้กับอีกสามพื้นที่นะครับซึ่งเราก็จะ ไล่เปิดไปเป็นระยะนะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งหมดก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในการที่จะให้กระทรวงพมเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
การที่มี ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้การทำงานของอาสาสมัครเราเนี่ยมีแรงมากขึ้นเพราะว่าขณะนี้ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ลำพังเราเองเนี่ยมีมีมีใจให้แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยเราไม่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็วันนี้พอมีองค์กรทั้งห้ากรมเนี่ยมาเนี่ย ทำให้เราเนี่ยการทำงานเราเนี่ยจะเดินได้ดีขึ้นแล้วก็มันก็จะตอบโจทย์ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากได้ดีขึ้น อันนี้นะครับเราทำให้เราเนี่ย มีแรงที่จะสู้ต่อไป
ด้วยที่ว่าหนองจอกเนี่ยมีถึงแปดแขวงเก้าสิบเก้าชุมชนซึ่งประชากรตอนนี้อยู่ที่แสนแปด กลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยจะเยอะเยอะมากเลยนะคะแล้วเขตเราเนี่ยเป็นเขตที่ใหญ่ที่สุดในห้าสิบเขตปัญหาต่างๆมันก็จะมากตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเรียนขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็เป็นจุดที่ คนจะมาขอรับบริการเนี่ยได้สะดวกคนที่เดือดร้อนหรือประสบปัญหาสามารถมาขอรับบริการได้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้คำปรึกษาหรือว่าขอรับการช่วยเหลือในรูปของเงินสงเคราะห์ถุงยังชีพในกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงอย่างเนี้ย สิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น ผ้าอ้อมสำเร็จรูปผ้ารองซับอะไรอย่างเงี้ยมีความจำเป็นสำหรับศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์เนี่ยก็ต้องให้บริการในส่วนนี้กับกลุ่มที่เขาประสบปัญหาจริงๆ
ทั้งนี้การเคหะแห่งชาติได้รับมอบหมายจากกระทรวงพม.ให้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมชุมชนในโซนกรุงเทพตะวันออกจำนวนสี่เขตประกอบด้วยเขตหนองจอกเขตมีนบุรีเขตคลองสามวาและเขตลาดกระบังสำหรับเขตหนองจอกได้เลือกใช้พื้นที่ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมชุมชนแผ่นดินทองหมู่ที่ห้าแขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพ